แดงเจ้า อุ้ย โอ้ เดี๋ยวเว้ย เนาะ
ดอกงามงามเลยนะ
เนาะ เนาะ โอ้ เพิ่งเข้าเจ้า ดอกตะมุตะมิเลยเจ้า ดู สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรมานาเจ้า เจอกันกลางป่าเช่นเคยเจ้า วันนี้เราเจอกันที่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาเจ้าเนาะ เจอกันรอบบ่ายเลยนะ หลังจากมาจากแม่ฮ่องสอนเจ้า ลุ้นกันกับแพงว่าวันนี้เราจะมาหรือเปล่าเนาะ วันนี้แพงอยู่กันสามคนนะเจ้า นานจิ้วแล้วก็น้องสาวเจ้าอยู่ข้างหน้าเปิ้น บ่าวไทบ้านแยกอีกทางนะเจ้าเนาะ แต่วันนี้เราขึ้นดอยเดียวกัน เดี๋ยวนำหน้าไปปู๊นละ เป้าหมายแพงคือเห็ดก่อแดงหลวงเจ้า ปีแล้วก็บ่ได้เก็บกับเปิ้น แต่เห็ดหยังก็เอาเนาะ ขอให้กินได้นะเจ้า โอ้ย พี่น้อง พี่แพงเจอแล้วเจ้าพี่น้อง ที่แพงตั้งใจมา นี่ เห็ดก่อแดงหลวง โอ้ย ได้กลับละ ได้จับละ ได้เก็บละเจ้า ครั้งแรกของปีเลย นี่แหม นี่แหม สอง ชมเลย โอ้ย
นี่เห็ดนี่
เห็ดผึ้ง ผึ้งเข้า โอ้ย กินลำด้วย เห็ดผึ้งเจ้า
เห็ดนี่นะ
กินนั่นน่ะ
นี่นะ
โอ้ ผึ้งเข้าเจ้า แข็ง ลำเนาะ นี่ นี่เอาไว้ก่อน เห็ดงาแลเจ้า พูดเห็นเจ้า นี่แหละ เดี๋ยวเชื่อ เห็ดดอกน้อยเจ้า เห็ดก่อแดงนะ อันนี้เห็ดก่อแดงหลวงนะ ดอกยังน้อยอยู่เนาะ เห็ดนี่แพง เห็ดนี่แพงบ่เก็บนะเจ้าเนี่ย แต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยเขาเก็บนะ เห็ดมันปูหรือเห็ดขมิ้นเจ้า ไอ้เนี่ย หอม ดอกตูมเนาะ นี่บ่เอา เห็ดถ่าน เห็ดมันปูเจ้า เห็ดมันปู เห็ดขมิ้นนะ
ดอกงามเนี่ย
เนาะ แข็งดีเนาะ เนาะ เหนียวนะเนี่ย แบกสีม่วงเนี่ยเปย โอ้ย นี่บ่ได้ นี่เปยเจ้า ปล่อยเชื้อ เสียดายเนาะ นี่ ดอกเนี้ย ดอกกำลังงาม นี่ก็เปยหั่น
ดอกน้อย แล้วมันออกสีอยากออกเขียวจะดีดู
โอ้โห พี่น้อง นี่ ดู ดอกตูมเลยเจ้า มาเพ่เลยนะ มา เก็บ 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 เอาดอกไหนก่อน โอ้ย นี่จ้ะ นี่ ทางมันซิ่งเลยนะเจ้า ตี้มอ มันซิ่ง ว้าย ไปแล้ว นี่ เห็ดผึ้งเข้าหัวหยอง นี่แหละ นี่ เหมาะสุดๆ ดอก โอ้ย นี่เป็นรา
เฮ็ดของขมิ้นน่ะ
ไหน
ได้ป่ะ
อยู่ด้วยจริงเยอะ
เปื่อยแล้วก็ได้อยู่เนาะ
กำลังออกเนาะ
นี่มันดอกไง
ไหน โอ้ย ที่นี่เลย ให้อย่างนี้
พึ่งเข้า
ใช่ก็ล่ะ ขาน้อยแต่ ดวงเจออย่างเจ้านี่เป็ดจุ้มเลย เห็ดพึ่งเข้าเจ้า ดูสอง อยู่ข้างบนมันก็มีเจ้า ตรงนี้สี่ดอก งาม แกงหวานหวานเจ้านี่นะ ดอกน้อยก็มีนะเจ้า อันนี้เป็นผึ้งตองเจ้า กินได้ ดอกน้อยก็มี โชคดีมันบ่อมฝนเจ้า อยู่ข้างหลังนี่มันดอก
อย่านะอย่านะ นี่นี่นี่
เจ้านู่น นี่ นี่
งามเนาะ
น่ะ แกงเหมาะเหมาะ หวานนั่นเอาดอกที่มันกินได้
นี่
ดอกน้อยแต่เขาจุ่มมันก็เนาะ ฮะ แต่ ดอกน้อย แกงน้ำหมากอยู่ อะไรเจ้า ดอกงามเลยนะดอกแข็งเนาะจิ้วเนาะ
แม่นนี่ดอกนี่ดอก ดอกนี่งาม
จุ่ม ผึ้งตอง เอาเนาะ ป๊าด
สี
สีชัดมาก
สีงามงาม
เห็ดขมิ้นแบบสีขมิ้นเลยเจ้าเนาะ เห็ดขมิ้นและเห็ดมันปูน่ะ สีแบบ
สดใส
ออกส้มออกแสดเลยอะ โอ้ย งาม หกบอกน้ำ ได้ก่อน เนี่ย ดอกนี้เฒ่าปล่อยเจ้า ปล่อยเชื่อ
งามเหมือนดอก
ไหน โอ้โห เกือบเละ มันดอกจีเนาะ เฮ้ย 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 อันนี้ได้ก่อน
สองดอก
ไหน
ใกล้กัน
อ๋อ โอ้ย เข้ามาตอนเขากินดอกจีเนาะ จีเนาะ นี่ เฮ้ย เห็นได้ เนาะ อีกดอกนึง ใกล้กัน สองดอกเลยเจ้า
เฮ็ดหยังพี่
เห็ดผึ้ง นั่นน่ะหินทับ
อ๋อ
ว่าจะเอาขึ้นนี่
ผึ้งตอง
เอาไปกันเนาะ แต่ดอกนี้จีดิ
นี่ นี่ แม่นก่อ นี่
โอ้ นี่ ไพ่ ใช่แฮะจิ้ว ในแฮม น้องกี้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เออ สองดอก สามดอก ลุ่มเลย
โอ้ โอ้ย ฮะ
ดอกงามงามเลยนะ
เนาะ สุดๆ เนี่ย
เห็ดบาน
บาน
บานแต่บานงาม
เออ ฮะ งาม เอาไปก่อนเนาะ เห็นได้หรอ ข้างล่างก็ ข้างล่างมีดอก ปุ้นดอกเจ้า โอ้ ขา
ขออีกเห็นสัก 10 ดอก
เนาะ โอ้ย ได้จับละ ได้จับละ
<laughs> โชคดี
เห็ดถ่าน บางคนฮ้องเห็ดกอดำเจ้า มักเกิดกับเห็ดห่มกอเนอะ เห็ดถ่านนี่กินหลายบ่ดีนะเจ้า มีฤทธิ์ต่อตับเด้อ นี่ เอาไปนึ่งนะเจ้า กินให้สุกๆ นะเห็ดถ่านนะ
ป๊าด ดอก
ดอกจีๆ เลยเจ้า
เยอะมาก
ตุ่มๆ เลยฮะ
นั่นแหละ
ใช่ นึ่งนะเจ้า เก็บมันมาก เก็บม่วนมากเลยเจ้า โอ้โห หมด อุ้ย หน่อย สวย ใกล้กันนี่เจ้า เห็ดนาเขียว หรือเห็ดกอเขียวเจ้า นั่นได้กันนะ มาดูกันเจ้า ดอกแข็งดี ระวังดีๆ ระวัง โอ้ย โอ้ย
ดอกใหญ่
นี่ก่อน นี่ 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 เดี๋ยวทำให้กันเจ้า นี่
นี่สองดอก
โอ้ นี่ก็ ฮะ นี่ นี่ โอ้ เห็ดแดงเจ้า อุ้ย ขี้ทองมา มาเก็บกัน โอ้ ดีเว้ย เนาะ
อลังการ ดอกใหญ่มาก
ขานะ
ขายาว
ขายาวมากโยม โอ้ย อันได้เท่านะเจ้า หมดเตี้ย หมดเตี้ยจิ๋ว โอ้ย
ก็ต่อขายาวอะ แนมพอดี
เห็ดหน้าแรกอยู่ นี่ก็มี จิ๋ว เห็ดด่าน แต่มันเน่าเลยเจ้า
เน่า นี่เนาะ นี่ นี่ นี่
เอาดอกไหน ตรงนี้ก่อนจ้ะ
ตรง
จีนะ นี่ นี่ โอ้ย ดอก โอ้ย เดี๋ยว
ได้ก่อ เออ ได้ ได้ ได้
ได้ ได้ เขา เฮ้ย เห็ดผึ้ง ผึ้งตอง โอ้ย เห็ดผึ้ง ผึ้งตอง โอ้ พี่น้อง ดอกนี้เป็นรา ดอกนะ โอ้ย นี่แถวเลยเจ้า ดอกนี้หน่อย ตรงนี้ได้ก่อน ตรงนี้ได้ บ่หันเจ้าตะกี้ เห็ดหน้าแลนะเจ้า ดอกตะมุตะมิเลย หน้าแลน้อยเจ้า อ๋อ นี่แหมเจ้า เนาะ นี่แหม นี่แหม อุ้ย งาม ดอกตะมุตะมิเลยเจ้า ดู นี่ดอกน้อย จีเอาไว้เนาะ อันนี้เอาไว้เจ้า อันนี้เป๋นเห็ดถ่านเจ้า ถ่านใหญ่ นี่ สปอร์ใหญ่นะเจ้า ดอกก่ำลังอ่อนเลย โอ้ย พี่น้อง ดู สะออนเห็ดหน้าแลเจ้า ดอกมันแข็งดีนะเจ้า เห็ดผึ้งข้าวเจ้า โอ้ย ดอกเดียวโดดๆ ตอนนี้เฮาก็หาจ๋นเถิงทางออกนะเจ้า <laughs> เป๋น <laughs> หนานจิ้วกับน้องสาวก่ำลังขึ้นดอยจิ่งเตื้อแรก <laughs> น้องสาวขึ้นดอยจิ่งเตื้อแรกเจ้าเนาะ ส่วนนี้หนานจิ้วสุขภาพบ่ค่อยดีเจ้า ไป ตอนนี้เฮาหากลับนะเจ้าเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาไปดูสรุปผลงานรวมๆ กับบ่าวไทบ้านข้างนอกนะเจ้า โอ้โห เดี๋ยวเต็มนี่แน่ เห็ดถ่านเจ้า ถ่านใหญ่ ดอกเนี่ย งามงาม นึ่งนะเจ้า นึ่งจิ้มกับน้ำพริก ในนี้เนาะ โอ้ ดอกสวยๆ กำลังอ่อนเลยเจ้า นี่เป็นรา มาคัดเจ้า พี่น้องเจ้า นี่ก็มีคอมเมนต์ถามมาเนาะว่าช่วยแนะนำมาจิมนะเจ้านะ เห็ดตี้ว่ามันขมกับบ่ขมนะ เห็ดแดงนะ เห็ดตี้หันในเห็ดแดงขมนะเจ้า อันนี้ นี่บ่ขมนะ ผ่อกะ ใต้มันลักษณะมันดูนิ่มกว่านะ เนี่ยขาว อันนี้มันจะออกความแข็ง มันแข็งกว่าด้างกว่า อันนี้มันจะด้างกว่า พอใต้มันจะออกเหลืองกว่า บ่เหมือนกัน เนี่ย อันนี้หวาน อันนี้ขม นะ ดอกมันคือกระด้างนะเจ้า อันนี้ดอกมันจะมีความนุ่ม มีความอะไรอย่างนี้มากกว่านะ เวลาจับสัมผัสนี่มันจะกระด้างกว่า ออกส้มๆ นะ บ่ได้นะ อันนั้นนี่เจ้า อันนี้กินได้ หวาน หอมเจ้า นี่ นี่ เห็ดก่อแดงเจ้า กำลังตูมเลย ดอกเนี่ย งาม ใกล้กันเจ้า โอ้ย โอ้ย นี่จ้ะ กำลังจิ๋มอะ กำลังจุ๋ม นี่ พี่น้องช่วยหาเจ้า โอ้ย ดอก
ดอกกำลังงามๆ
ใช่ นี่ อ๋อ หัวหลุด โอ้ เต็มมือแล้วเจ้า ดู ดอก อะไรเจ้าเนี่ย วันนี้อลังการงานสร้างเห็ดเลยเจ้าเนาะตั้งใจไปหามาหาเห็ดก่อแดงนะสมใจแล้วเจ้าวันนี้ โอ้ยพี่น้อง เอาของแพงก่อน เต็มตะกร้าใหญ่เลยเจ้าเนาะเห็ดก่อแดงนะโอ้ยแดงหลวงเดี๋ยวเก็บกระเปิ่นละนะเห็ดร่วมนะเจ้าเนาะเห็ดนาแลเห็ดพึ่งนะเจ้าเนาะของน้องสาวมาด้วยกันก็เห็ดร่วมเหมือนกันนะดูของหมอเบาไทยบ้านเจ้าล้นตะกร้า
นี่ รอบแรกของปีเห็ดกอ
แดงเต็มตาเนาะอันละแหมปอได้ใส่ถุงด้วยเจ้าถุงใหญ่ๆเลย
แล้วก็อีกหนึ่งถุงใหญ่
<laughs> วันนี้แพงใส่เสื้อแดงใส่ชุดแดงมาตั้งใจเตรียมเก็บเห็ดก่อแดงเลยนะเจ้าเนาะก็ถือว่าสมใจขนาดเลยนะเจ้าเนาะ มาขนาดมาตอนสายเลยนะประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะเจ้าเนาะ ก็อะไรเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าวันนี้แพงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ มา
หมัน